สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมลาวพัฒนานะคะทุกคน วันที่ 2 กันยายน 2567 นะคะทุกคนค่ะ สิลืมพศแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้ วันจันทร์นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่น วิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะเนาะเราไปดูวันที่ 30 ก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะว่าท่านว่าเข้าหรือเปล่าว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 30 ใจให้เด่น 4 และ 7 นะคะมา 7 6 4 2 7 พี่น้องมันนี้มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน เจบอกให้อยู่แต่ว่าเจไม่ได้จับลงเนาะพี่น้องคู่มันเยอะนะคะพี่น้องคะ4 6 6 4 มาแล้วก็ 7 มาอีกครั้ง 7 2 2 7 นะคะทุกคน ออกปองขาดใจตลอดพี่น้องลาวพัฒนา ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่ 2สำหรับเลขเด่นประจำวันมาไหม6 มา 1 หลุดนะคะทุกคนไปต่อวันที่ 2 วันจันทร์นะคะ ถ้าท่านชอบท่านสามารถตามต่อได้นะคะ ท่านไม่ชอบท่านผ่านได้เลย วันใหม่ค่อยมาตามใหม่นะคะ ทุกท่านเข้าติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนลาวพัฒนา 3-4 วันแล้วสิ่งที่ใจกลัวที่สุดก็คือกลัวการหลุดนะคะทุกคน มาต่อนะคะ จากที่ใจคำนวณได้วันที่ 2 ใจได้อยู่ที่เลข 3 และเลข 7 นะคะ ทุกท่าน คู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านคะมีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะค่ะทุกคนเรามาดูวันที่2วันมาดูคู่กันนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ3ค่ะทุกท่าน 3 7 3 6 3 2 3 4 7นะคะทุกท่าน 7 6 7 4 7 2 70ค่ะทุกท่านค่ะ ทีนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ3773พี่น้องมักคู่ใดพี่น้องอย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำเด้อค่ะเด้อวันนี้นะคะทุกคนใจขอชอบเพิ่ม1คู่ใจมักมื้อนี้3443พี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะ พี่น้องบ่มักจับไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77ค่ะ2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเรามาดู คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เด่นแยกอยู่ที่3และ7นะคะ ทุกคนบางคู่ก็มีในนี้บางคู่ก็ไม่มีนะคะ เด่น ประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น32 37นะคะ ทุกคน ติดคู่ตัวเด่น3773นะคะ7ค่ะ72 77นะคะ72อยู่นี่นะคะ ทุกคน77อยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนอยู่ตรงเลขเบิ้ลถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้นะคะ ท่านไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคะ ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ